ทำไมหมอถึงบอกว่าให้เลิกบุหรี่
ครับ
กับคนที่เป็นอัมพฤกษ์นะหมอจะบอกว่างี้ อันนี้ทุกคนฟังได้หมดเลย เพราะว่ามันคือกระบวนการเกิดโรคหลอดเลือดเลย
ครับ
หลอดเลือดเราเนี่ยนะฮะนึกถึงเป็นภาพหลอดเลือดเป็นเส้นเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยมันจะเรียบเลย แต่มันจะขรุขระหรือเป็นเป็นนูนขึ้นมาที่เขาเรียกว่าคราบพลาคหินปูนเนี่ยนะ
ครับ
มีสองปัจจัย มีสองปัจจัยที่ทำให้มันเป็น ง่ายๆจำไว้ง่ายๆสองอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า oxidative stress อ่าเพราะ free radical หรืออนุมูลอิสระภาษาไทยเรียกอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเนี่ยปกติเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยปกติอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเราออกหายใจเราเคลื่อนไหวเนี่ยเกิดอนุมูลอิสระหมดแต่ร่างกายมันจัดการได้ แต่อนุมูลอิสระที่มาจากข้างนอก เช่น พี เอ็ม บ้างบุหรี่บ้างบุหรี่นี่ตัวแสบเลย เข้าใจไหมไอ้เนี่ยอนุมูลอิสระเพียบเลยนะพอมันเข้ามาในร่างกายปั๊บมันจะไปเจอกับอีกตัวหนึ่งคืออะไรรู้ไหมไขมัน ไขมันเนี่ยปกติไม่มีปัญหา ไขมันปกติถ้าไม่เจออนุมูลอิสระไม่มีปัญหานะครับตัว แอล ดี แอล นะไขมันเลวนะ แต่เมื่อไหร่ที่ แอล ดี แอล เจอกับอนุมูลอิสระ
ครับ
ไอ้สองตัวนี้รวมกันเมื่อไหร่ มันจะกลายร่างเป็นปีศาจเรียกว่า oxidized แอล ดี แอล คือตัวอนุมูลอิสระมันจะขโมยอิเล็กตรอน แอล ดี แอล ไปกลายเป็น แอล ดี แอล ที่มันมันเป็นเปรตนะมันเป็นเปรตคือมันเจอเซลล์อะไรมันดึงอิเล็กตรอนเขาเจออะไรดึงอิเล็กตรอนเขา
ครับ
พอเห็น oxidized แอล ดี แอล ปั๊บร่างกายทำไงต่อรู้ไหมร่างกายจะเอาเม็ดเลือดขาวมากินมันเพราะรู้ว่าไอ้นี่มันไม่ดี กินมันเอ้ยกินไม่ไหวพุงแตกตายกินเยอะเออเพราะว่าเราสูบบุหรี่เยอะสารพิษเยอะ
ครับ
พุงมันแตกพอแตกปั๊บมันกองอยู่ที่เส้นเลือดทีนี้เริ่มกองแล้วไอ้เลือดที่มันที่มันดีๆมันมันดูไอ้นี่กองแล้วพอกองแล้วร่างกายเอาไขมันไปพอกบ้างเอาไฟบีไฟเบอร์ไปครอบมันบ้างเพื่อให้มันดูว่ามันไม่อันตราย นั่นคือกลไกที่ทำให้เกิดหินปูนพอกในหลอดเลือดนะเพราะฉะนั้นปัจจัยมีสองอย่างเห็นไหมไขมัน แอล ดี แอล กับอนุมูลอิสระ
ครับ
แล้วพี่ไปใส่มันเข้าไปไง <laughs> เพราะนั้นเดี๋ยวไขมันที่เกินน้ำหนักก็ยังเกินอยู่ นี่แหละหลอดเลือดมันจะพอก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 ไปเรื่อย
ก็พยายามอยากอยากจะเลิกแล้ว
เข้าใจป่ะ <laughs> ชัดเจนไหม
<laughs> ชัดเจนชัดเจน
พูดงี้ชัดเจนให้คนเข้าใจเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวว่าเอ้ยทำไมทำไมบุหรี่เนี่ยถึงมีปัญหากับหลอดเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะบุหรี่เป็นอนุมูลอิสระ
ครับ
นะ